สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาแชร์ สิ่งที่ผมเรียนรู้นะครับหรือว่าเทคนิคของเกม Black Myth Wukong หรือว่าเกมหงอคงเนี่ยฮะหลังจากที่ผมเล่นจบแล้วก็คอนเทนต์ของเกมแทบจะทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็มีบางอย่างที่ผมรู้สึกว่า โอ้โหน่าจะรู้ตอนที่เล่นครั้งแรกมากกว่าเล่นจบแล้วมารู้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลยอะไรเงี้ยนะครับก็อยากจะมาแชร์ให้หลายคนที่น่าจะกำลังเล่นอยู่หรือว่าเพิ่งเล่นช่วงต้นนะครับอาจจะทำให้อรรถรสของคุณมากขึ้น สนุกขึ้นก็ได้นะครับอ่ะเรามาดูกันตั้งแต่ข้อแรกครับ ออออกตัวก่อนว่าในการพูดไปเนี่ยมันอาจจะมีการ spoil ระบบเกมนะครับแต่ว่าผมจะพยายามไม่ไปแตะต้องในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ โอเคมาเริ่มกันครับข้อแรกนะครับ เมื่อคุณเริ่มเล่นนะครับให้ ปรับโหมดการเล่นที่เรารับได้นะในคอมก็จะมีการปรับอีกแบบหนึ่งใน Play ก็จะมีการปรับอีกแบบหนึ่งใน Play เนี่ยก็จะมีการปรับตรงนี้ครับ ในส่วนของ ภาษาเนาะก็มาปรับให้เป็นเสียงพากย์ภาษาอะไรนะครับเป็นซับภาษาอะไรนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่อรรถรสนะครับ ตรงนี้ครับที่สำคัญครับมันจะมีโหมดอยู่สามโหมดใน Play ในคอมนี่ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างนะครับก็คือ performance mode balance mode แล้วก็ quality mode นะครับ quality เนี่ยก็คือเอาที่ภาพสวยแต่ว่า frame rate ต่ำ balance ก็คือสมดุลแล้วก็ performance เป็นที่เอา frame rate สูงเอาภาพให้มันแบบว่าลดลงหน่อยนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ไปเลือกเอาซึ่งผมเองอะโอเคกับ performance นะครับใครที่เล่นใน Play ก็ลองปรับดูแล้วก็ลองลองขยับขยับดูว่าโอเคกับแบบไหน แล้วก็ใน พี ซี ก็ลองไปปรับปรับดูเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น พี ซี สเปคสูงเนี่ยก็น่าจะมีอะไรให้ปรับเยอะกว่านะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของสองอย่างนี้ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลายคนอาจจะมีการ motion sickness หรือว่ามึนหัวตอนเล่นหรือเปล่าก็ให้ปรับ motion blur ตรงนี้ก็มีหลายระดับให้ปรับนะครับก็คือการหมุนมุมกล้องแล้วก็จะให้มันแบบ smooth แค่ไหนเนี่ยครับก็ ลองไป ปรับเล่นดูนะครับ Camera Shake ก็คือตอนที่เราตีแล้วก็ มี action ต่างๆเนี่ยมันจะมีการเขย่ามุมกล้องบ้างเนี่ยอันนี้ลองไปดูว่าคุณอยากจะเปิดอยากจะปิดให้มันเขย่าแรงแค่ไหนนะครับไอ้พวกนี้เป็นสิ่งที่ปรับตั้งแต่แรกๆจะดีกว่านะครับจะทำให้เรารู้สึกว่า มีปัญหาเรื่อง motion sickness หรือมึนหัวอะไร น้อยลงนะครับข้อที่สองนะครับก็คือเมื่อคุณเล่นไปครับ มันจะมี skill ให้อัพเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับขอให้เราเข้าใจว่าเราสามารถ re-skill ได้ตลอดเวลาแล้วการ re-skill เนี่ยมันจะทำให้ เราเนี่ย อาอาจจะสลับสายการเล่นนะครับหรือว่าลองลองนู่นลองนี่โดยไม่ต้องกลัวว่าจะมีการลงโทษใดๆเพราะมันไม่มีอะไรลงโทษไม่ไม่เสียหายอะไร re-skill อย่าลังเลที่จะ re skill ให้ลอง ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆระหว่างที่คุณเล่นนะครับบางทีสไตล์การเล่นของคุณอาจจะเป็นแบบหนึ่งแต่ว่าพอไปสู้กับบอสตัวหนึ่งสไตล์การเล่นมันอาจจะแพ้ทางก็ลองให้ไป ลอง re skill ไปลองเปลี่ยนสายการเล่นเปลี่ยนเวทอะไรต่างๆนานาปุ๊บเนี่ยก็อาจจะทำให้ คุณผ่านบอสตัวนั้นได้ก็ได้นะครับลองไป re skill ปรับนู่นปรับนี่เปลี่ยนดูนะครับอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์การเล่นนะครับไม่ต้องกลัว แต่ว่ามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ควรรู้นะครับคือการรีโอสถ คือรีในเกมทุกอย่างเนี่ย มันจะไม่เสียอะไรใช่ไหมแต่การ การรี skill เนี่ยมันเปลี่ยนตรงนี้มันรีตรงนี้ ที่ศาลเจ้าใช่ไหมครับ นี่อันที่สองนี่คือการรี skill นะครับพอคุณเลือกไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกว่าคุณจะรีอะไรนะคุณจะรีทั้งหมดหรือว่าคุณกดเข้าไปแล้วค่อยรีหรืออะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าจะรีทั้งหมดให้กดสามเหลี่ยมค้างตรงนี้นะแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้รีทั้งหมดให้เป็นรีเป็นที่ที่เป็นจุดๆดีกว่าจะรีเฉพาะบางอันก็กดสี่เหลี่ยมนะครับจะรีเฉพาะบางจุดก็กดเข้าไปอีกแล้วก็ไปกด ไปกดรีตรงนี้กดสี่เหลี่ยมค่อยๆกดกดสี่เหลี่ยม ย้อนนะครับย้อนถอน skill มาซึ่งบางทีเราจะถอนจากข้างบนไม่ได้เราก็ต้องถอนจากข้างล่างไปนะครับ ไอ้ตรงนี้ คือการรี skill นะครับ แต่ว่า ไอ อันเนี้ยที่ผมบอกว่าให้ระวังนะครับคือการรีโอสถ คือเวลาเราเล่นไปอ่ะ
不出户知天。
เราจะมีการ
哎呀，多谢好汉，此地风往后。
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
小仙昼夜殷勤，方得此灵药。
คุยไปแล้วมันให้อะไรไม่รู้ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับเวลาคุณคุณเจอ เอ็น พี ซี คุณลองคุยคุยกับ เอ็น พี ซี ดีบางที เอ็น พี ซี มันจะให้ของนะให้เลือก talk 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 ดูบางทีมันให้ของบางทีมันมันจบ quest มันเปิด quest อะไรเงี้ย นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยคือการ การรีโอสถหรือรียานะครับคือเกมนี้มันจะมีการอัพ status ถาวรอยู่ คืออัพให้เลือดยาวขึ้นให้ตีแรงขึ้นใดๆก็ตามเนี่ยก็คือเมนู make medicine แล้วก็ celestial medicine นะครับหลังจากที่เจอลุงนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะให้เลือกว่า เราอยากจะอัพอะไรนะครับมันก็จะมีบอกทางขวาว่าอัพเลือดให้ยาวขึ้นไหม mana ยาวขึ้นไหม stamina ยาวขึ้นไหมซึ่งถ้าเราไม่พอใจอ่ะเราสามารถมารีได้แต่การรีเนี่ย มันได้ item อัปเกรดคืนมาทั้งหมดก็จริง Mind Core เนี่ยได้คืนมาทั้งหมดก็จริงแต่ว่าเราเวลาเรากลับมาอัพอีกทีเราต้องเสียค่าวิวใหม่ นะครับไอ้ตรงเนี้ยคือเป็นการเปลืองถ้าคุณรีไปรีมาไปเรื่อยๆมันจะเปลืองบางทีผมลืมไปว่าค่าวิวผมไม่พอบางทีก็รีแล้วก็อัพไม่ได้ก็มีดังนั้นเนี่ยขอให้ระวังตรงนี้นิดหนึ่งว่าจะเสียค่าวิวนะครับทุกครั้งที่มาอัพนะครับ โอเค เทคนิคต่อไปนะครับ เทคนิคเท่าไหร่แล้วที่สี่นะครับ แต่ละ chapter เวลาคุณเล่นไปอ่ะเกมมันจะแบ่งเป็น chapter chapter ใช่ไหม ให้คุณเนี่ย
一粒
ให้คุณเนี่ยไป ค้นข้อมูลนะครับว่าในแต่ละ chapter มี quest อะไรบ้าง มี quest ย่อยอะไรบ้าง มีด่านลับอะไรบ้าง เพราะว่า ในแต่ละ chapter จะมีบอสลับด่านลับต่างๆ นานามากมายนะครับ ซึ่งถ้าเราทำใน chapter นั้นๆ ตอนที่ยังไม่จบ chapter นะ คุณจะได้ item ที่เป็น item พิเศษหรือ skill อะไรบางอย่าง ที่จะทำให้เอาไว้แก้ทางบอสใน chapter นั้นๆ ส่วนใหญ่จะเป็นบอสบอสปิด chapter บอสใหญ่ final boss ของ chapter นั้นนะคุณจะได้ item ที่จะไปแก้ทางบอสนั้นๆทำให้คุณสู้กับบอสนั้นๆได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือบางทีเอาไปใช้ สู้กับบอสตัวอื่นๆตลอดทั้งเกมก็ยังได้นะครับ ดังนั้นไอ การที่ทำ quest ย่อยหรือว่า เป็นด่านลับของแต่ละ chapter เนี่ยถ้าคุณมาทำตอนจบเกมแล้ว หรือว่าท้ายเกมแล้วตามไปเก็บเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะเพราะเราจบเกมแล้วนึกออกป่ะเออไอตรงเนี้ยอยากจะให้ไปค้นข้อมูลแล้วก็ไปทำในแต่ละ chapter เลยจะดีที่สุด บางทีบอสที่คุณติดเป็นวันๆเป็นชั่วโมงๆอ่ะคุณไปเอาของวิเศษแก้ทางของ chapter นั้นมาเนี่ยบางทีบอสง่อยไปเลยก็มีนะครับเออแก้ทางท่าใหญ่ของบอสไปเลยก็มีเนี่ยไปเอามานะครับไปเอามา ทีนี้ ไกด์หรือว่าวิธีการเอาการปลดล็อกของแต่ละแต่ละเงื่อนไขแต่ละ chapter เนี่ยมันไม่เหมือนกัน และในเกมก็ไม่ได้มีบอกชัดเจน ไม่ได้มีบันทึกอะไรบอกว่า quest เรายังไงยังไงด้วย อันนี้มันต้องคลำเอาเอง ลองไป search guide ดูนะเออถ้าผมมีเวลาผมอาจจะทำแต่ว่าตอนนี้ไกด์ก็มีอยู่เต็มไปหมดในโซเชียลนะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ สรุปคือ สรุปคือคุณทำ quest ให้หมดเนาะเออแล้วก็ไปเปิดไกด์ทำ quest ให้หมด แล้วก็ถ้าทั้งหมดทั้งมวลน่ะแล้วคุณไปทำ quest คุณไปเอา item คุณไปเอาของวิเศษมาแล้วก็ไม่ไหวเนี่ย ให้ลองฟาร์มก่อนคำว่าฟาร์มคือก็ไปเดินสำรวจทั่วๆ แผนที่มันค่อนข้างกว้างเนาะสำรวจทั่วแล้วตีมอนไปด้วยตีมอนไปด้วยอัปเกรดอัพเลือดอัพโจมตีป้องกันอะไรพวกเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะครับแข็งแกร่งขึ้น นอกจากนี้นะครับ เทคนิคต่อไปคือ เมื่อเราไปทำ quest ต่างๆ แล้วใช่ไหมครับไอ้ quest ย่อยหรืออะไรเนี่ย บาง quest อ่ะมันจะเป็นการปลดล็อกระบบของเกม ที่ถ้าคุณไม่ทำ quest มันก็ไม่ปลดล็อกนะ เออมันไม่ใช่ปลดล็อกตามเนื้อเรื่องทุกทุกๆระบบนะ อย่างเช่นระบบการตีเกราะ นะครับ อย่างเช่นระบบการตีเกราะตีบวกเดี๋ยวผมไปทำให้ดู
金丹亦因果，我命由天不由。
อย่างเช่นระบบการตีเกราะที่ มันจะมาตีเกราะที่พี่เสือนี้ นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ทำ quest ก็ไม่มีระบบนี้ขึ้นมานะครับ
披挂兵器，
เนี่ย
尽可所求。
มันจะ craft อาวุธ craft เกราะใช่ไหมอันเนี้ยมันทำได้อยู่แล้ว แต่การอัปเกรดเกราะนี่แหละ การอัปเกรดเกราะนี่แหละถ้าคุณไม่ทำ quest มันก็จะไม่มีให้อัปเกรด แล้วการอัปเกรดมันดียังไงนะครับคือเชื่อไหมผมเล่นจนจบเกมผมไม่ได้อัปเกรดก็จบเกมได้ และการอัปเกรดมันดียังไงการอัปเกรดอ่ะคือเอาเกราะที่ ออฟมันอาจจะดีมันอาจจะถูกใจเราเป็นเกราะที่เราชอบใจออฟของมันแต่ว่า มัน defense น้อย คือเราจะอยากจะใช้ยาวๆอ่ะแต่ defense มันน้อยอ่ะพอเราเอามาตีบวกอัปเกรดอ่ะมันจะทำให้ defense มันสูงขึ้นแล้วเราอาจจะใช้เกราะที่เราถูกใจยาวๆได้ แล้วก็มีหนำซ้ำเกมมันจะบอกว่าถ้าคุณอัปเกรดจนเต็มอ่ะบางทีเกราะมันจะเหมือนกลายร่างเป็นเกราะวิเศษแบบเกราะแบบระดับสูงขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยก็ลองไปเล่นดูนะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกเสียดายมากอย่างอย่างเกราะเนี้ยเป็นเกราะเริ่มต้นเกราะแรกของเกมเลยใช่ไหมมันทำให้เราวิ่งเร็วซึ่งผมเล่นเนี่ยบอกเลยว่าผมรำคาญมากเกมนี้คือมันวิ่งช้าถ้าเทียบกับแผนที่ที่กว้าง ถ้ารู้เนี่ยผมก็จะใส่เกราะนี้นานๆหน่อยมันจะได้ทุ่นเวลาวิ่งหน่อยอะไรเงี้ยเอออย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ว่ามันใส่แบบนั้นไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่ได้ปลดล็อกการตีบวกและเกราะมันบางมากมัน defense น้อยมากนะครับอันเนี้ย รีบทำแล้วก็รีบปลดนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีระบบอื่นๆอีกเช่น
破铜烂铁也敢上路。
ระบบฟาร์มนะครับ ระบบทำฟาร์มคือเป็นการได้วัตถุดิบ ได้วัตถุดิบจากการที่คุณแบบว่าจะเอาไป craft ยาเนี่ย นะครับยากิน buff นู่นนี่นั่นเนี่ยซึ่งมันจะทำให้คุณเล่นง่ายขึ้นสู้บอสง่ายขึ้นเนี่ย
哎呀，老夫孤孤单单，
วัตถุดิบเหล่านี้
只等你来与我散心释闷。
วัตถุดิบเหล่านี้ คุณจะได้มาฟรีๆ นะครับคุณจะได้มาฟรีๆเมื่อคุณเล่นไปคุณฟาร์มไปคุณผ่านเวลาในเกมไปคุณจะได้วัตถุดิบ craft ยาเนี่ยมันฟรีๆเป็นการเหมือนทำฟาร์ม ตอนเนี้ยตั้งหกสิบชิ้นเนี่ยถ้าผมเก็บเนี่ย คือแบบฟรีๆอ่ะแล้วคุณก็ไป craft ยานู่นนี่นั่น buff เบิบมันก็ทำให้การเล่นของคุณง่ายขึ้นมาก แต่ว่าอย่างที่บอกครับมันจะต้องไปนั่งทำ quest มันถึงจะปลดล็อก นอกจากนี้จะเห็นว่า เอ็น พี ซี เหล่านี้มันจะหมู่มันของผมเนี่ยมันจะมาอยู่ในแผนที่เดียวกันเป็นเหมือนแบบแผนที่หรือเป็น hub รวม เอ็น พี ซี ซึ่งปกติแล้วถ้าคุณไม่ทำ quest พวกนี้นะ เออมันก็จะไม่รวม เอ็น พี ซี เหล่านี้มาอยู่ที่เดียวกันคุณจะไปอัพยาคุณก็ต้องว้าไปที่นึงคุณจะไปทำอันนี้คุณก็ต้องว้าไปที่นึงมันน่ารำคาญมากนะมันน่ารำคาญมากดังนั้นถ้าคุณทำ quest นู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมารวม เอ็น พี ซี อยู่ใน hub เดียวกันมันก็จะสะดวกขึ้นบ้างขึ้นขึ้นบ้างแล้วก็เล่นสนุกขึ้นไม่ต้องไปว้าไปว้ามานะครับเอออันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้ทำตั้งแต่แรกๆเมื่อคุณถึงแต่ละ chapter นะครับคือ เอ็น พี ซี แต่ละตัวมันก็จะมี quest ของมันอ่ะแล้วก็พอเราทำ quest ของมันเสร็จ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 หลายๆอันปุ๊บเดี๋ยวมันจะมารวมใน hub เดียวกันนี้นะครับเออ โอเคต่อไปเป็นเทคนิคเรื่องของเดี๋ยวผมเก็บนี้
嘿，
เนี่ยพอเราเก็บ
老夫的手艺如何？
สมุนไพรเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะ cooldown คุณก็เล่นไปอ่ะแล้วคุณก็แวะมาแวะไปแล้วคุณก็เล่นมาคุณก็จะได้ของมาคราฟยาเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ผมเล่นจบเกมแล้วผมปลดล็อกระบบนี้เพื่อ
这便要走了。
<laughs> เพื่อ อ่าต่อไป ต่อไปนะครับจะเป็นเทคนิคอื่นๆนะเช่น skill การต่อเอ่อเทคนิคในการต่อสู้ต่างๆ เกมนี้เวลาเราเล่นไปอ่ะมันจะสามารถกด อาร์ สอง แล้วก็วงกลมแปลงร่างได้ใช่ไหมซึ่งเราจะแปลงร่างเป็นร่างอะไรอันเนี้ยแล้วแต่สไตล์การเล่นนะครับให้ เอ่อให้เราเลือกการแปลงร่างเนี่ยเป็นการเปิดการต่อสู้ อาร์ สอง และวงกลมเนี่ยนะ ซึ่งจะเป็นการแปลงร่าง ที่จะทำ damage ศัตรูได้ใช่ไหมจะแทงศัตรูได้แล้วก็ มันเป็น skill ที่ เป็นการแปลงร่างที่นับเวลา cooldown ดังนั้นเมื่อเราเปิดการต่อสู้แล้วเราใช้อ่ะมันก็เหมือนแบบว่าให้มันเริ่มนับคู cooldown เร็วๆอ่ะเราก็จะได้ประโยชน์ในการต่อสู้นั้นมากที่สุดเพราะว่าพอเราใช้ไปแล้วเนี่ยมันก็เริ่มนับ cooldown ปุ๊บกลางๆการต่อสู้หรือว่าท้ายๆการต่อสู้ในยามคับขันเนี่ยมันอาจจะ cooldown เสร็จละ พอมัน cooldown เสร็จปุ๊บคุณก็จะได้แปลงร่างใหม่เป็นครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยเป็นต้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากักเอาไว้ไม่ได้ใช้แล้วไปใช้กลางต่อสู้เนี่ย เราไปใช้กลางการต่อสู้เนี่ยมันก็จะทำให้การแปลงร่างอ่ะใช้ได้แค่ครั้งเดียวมันก็จะเสียประโยชน์ไปนึกออกไหมเอองั้นดังนั้นเปิดการต่อสู้ด้วยการแปลงร่างไปเลยเพื่อที่จะปล่อยให้มัน cooldown ไปโดยเฉพาะถ้าใครที่อัพสายแบบว่าให้มันรี cooldown ไวๆเนี่ยนะมันก็จะได้แปลงร่างบ่อยๆนะครับใครเป็นสายแปลงร่างก็อย่าลืมเปิดการต่อสู้ด้วยการแปลงร่างนะครับต่อไปคือ skill ปีศาจที่กด L กด R เนี่ยนะที่แบบ skill หัวหม่งมั่งอะไรมั่งเนี่ย เกมนี้มันมีใช้ มีให้ใช้เยอะกันไม่หวัดไม่ไหวเลยทีเดียว เนี่ยมันมีให้ใช้มันมีให้เลือกไม่หวัดไม่ไหวกันเลยทีเดียวอันเนี้ยแล้วแต่สไตล์การเล่นแต่ว่าตอนเริ่มต้นเกมอ่ะอยากจะให้เลือกอันใดอันหนึ่งเน้นๆไปก่อนอันหนึ่งเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันจะสามารถเอา skill เนี้ยไปอัปเกรดได้ แล้วถ้าคุณไม่ได้เลือกอันใดอันหนึ่งอ่ะคุณก็ อัปเกรดสเปะสปะนู่นนี่นั่นอ่ะมันก็ไม่สุดสักทีนะครับให้เลือกอันที่ถูกใจเลยซึ่งอันที่อันที่ควรจะเลือกเนี่ยก็นอกจากการใช้งานแล้วเนี่ยให้ดูที่สีเขียวๆมันจะมี option อยู่นะครับว่า ว่า เออไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่สีเขียวๆให้ดูที่คำว่า equip effect อันล่างสุดมันก็จะเป็นการบอกว่าแต่ละ วิญญาณเนี่ยมันมันมี passive หรือมันมีโบนัสติดตัวอะไรถ้าเราใส่มันซึ่งไอตัวแรกๆที่ได้มาคือหลงจีนหัวโมง หลงจีนหัวโมงเนี่ยซึ่งเป็นตัวที่ผมใช้ตลอดเกมยันจบเกมเลยถามว่าทำไมเพราะว่ามันเพิ่ม defense ของเราอย่างมาก นะครับอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งเกมตระกูล แนวเนี้ยเราโดนโจมตีหนักเนี่ยเราก็จะลำบาก เราใส่หลวงจีนหลวงพี่เนี่ยมันก็จะเพิ่ม defense ถาวรนะครับผมก็เลยเอาอันนี้ทั้งๆที่มันก็อาจจะมีอันอื่นที่ดีๆเยอะแยะนะอันนี้ก็ลองไปเลือกดูแล้วก็เลือกที่คุณชอบ บางคนอาจจะเน้นมานายาบางคนตีแรงหรืออะไรก็ว่าไปนะครับเลือกดูแล้วก็ไปอัปเกรดอันนั้นให้เต็มแล้วก็ใช้ยาวๆแล้วก็พออันนั้นเต็มปุ๊บก็อาจจะมีอันที่สองที่สามที่คุณชอบก็ว่ากันไปแต่อย่าไปจับฉ่ายไปเรื่อยมันก็จะเปลืองนะครับเปลืองการอัปเกรดนะครับ นั่นแหละอันนี้ก็เป็นตัวที่ผมอยากจะแนะนำให้เลือกเอานะครับหมายถึงว่าเลือกอันใดอันหนึ่งแล้วก็อัพให้เต็มนะครับ นอกจากนี้นะครับ หาเวลาไปหาตัวที่อัปเกรดน้ำเต้าเสมอๆนะครับมันจะมีตัวที่อัปเกรดน้ำเต้าใช่ไหมที่มันอยู่ในแผนที่แรกๆอ่ะ นะครับรู้สึกว่าจะเป็นแผนที่แรกเลยมั้งนะก็คือหาเวลาไปอัปเกรดสม่ำเสมอ แล้วก็พอพอเวลาผ่านไปอ่ะมันก็จะย้ายมาอยู่ที่ hub นะถ้าคุณทำทำแล้วอ่ะแต่ว่าในช่วงแรกที่คุณยังไม่ได้ทำ quest อะไรมันก็จะอยู่ในแผนที่แผนที่นึงคุณก็ไปอัปเกรดน้ำเต้ากับเขาซึ่ง พอคุณอัปเกรดน้ำเต้าเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำเต้าของคุณเนี่ย ก็จะใช้ได้หลายๆครั้งใช่ไหมครับ น้ำเต้าของคุณจะใช้ได้หลายๆครั้ง น้ำเต้าจะใช้ใช้ได้หลายๆครั้งแล้วก็ไอ้น้ำเต้าแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมี มีให้เลือกหลากหลายชนิดและให้คุณลองอ่านดูเพราะว่าแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมี มันจะมี option ของมันนะครับบางชนิดคุณอาจจะเติมเลือดเยอะแต่มีข้อเสีย บางชนิดเติมเลือดน้อยแต่มีข้อดีอย่างอื่นลองไปอ่านดูนะครับอย่างอันเนี้ยเติมเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะน่าจะเยอะที่สุดในเกมละเติมเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคุณจะเมานิดนึงตอนที่เติมเลือดนะครับอันนี้ก็ลองเลือกดูว่าคุณชอบไหมนะครับแต่ว่าผมใช้อันนี้เติมเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ว่าการโจมตีครั้งต่อไปจะแรงนะครับก็เอาไว้ชาร์จตีหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็มันใส่ item ได้สี่ชิ้น นะครับหมายถึงว่าใส่ยาโอสถได้สี่ชิ้นเนี่ยมันก็เลยเลือกโอสถที่ถูกใจไปใส่ได้เยอะๆอะไรเงี้ยลองไปเลือกดูนะครับบางอันช่องใส่ของอาจจะน้อยแต่ว่า option ดีบางอันช่องใส่ของน้อยแต่อัปเกรดปุ๊บช่องใส่ของปลดล็อกเพิ่มอะไรก็มีนะครับลองไปเลือกดูนะครับอันนี้มันก็จะมี ซ่อนไว้อยู่ที่ต่างๆในเกมเต็มไปหมดนะครับผม ไอ option หรือว่าโอสถข้างล่างเนี่ยก็เลือกเอาที่ถูกใจแต่ส่วนใหญ่ที่ผมใช้ในเกมก็คือ ผมผมแนะนำอันนี้นะแต่ผมไม่รู้ว่ามัน drop ตรงไหนนะจำไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นเป็นอันที่ผมรู้สึกว่า มันอาจจะไม่ได้เป็นระดับความ rare อะไรนะแต่ว่ามันรู้สึกโกงมากๆนะครับคือบางครั้งเวลาเรากระดกน้ำเต้าอ่ะมันจะมีโอกาสที่มันกระดกฟรีไม่เสียนะครับอันเนี้ยผมมองว่าควรจะ ถ้าใครมีเนี่ยควรจะใส่นะครับ B Mountain Stone เนี่ยนะเมื่อคุณกระดกน้ำเต้ามันจะมีโอกาสสุ่มกระดกฟรีแล้วเวลาเราเล่นบอสแล้วเราแบบกระดกบ่อยๆอ่ะมันก็จะมีแบบ กระดกฟรีนึกออกใช่ไหมคุณก็จะได้กระดกได้เยอะขึ้นบ่อยขึ้นนะครับอันนี้ที่ผมชอบใช้นะครับอันที่สองก็คืออันนี้ เมื่อเลือดคุณเหลือน้อยเกือบตายอ่ะในสภาวะที่เลือดคุณเป็นกระพริบกระพริบอ่ะ เขาเรียกว่า critical health เนี่ย คุณจะได้เลือดเยอะขึ้น พอผมไม่ใส่ combo กันเนี่ยก็คือผมก็สู้บอสหรืออะไรก็ตามแล้วก็รอให้ผมเลือดเหลือน้อยแล้วค่อยเติมเนี่ยบางทีมันเติมเยอะไม่พอเติมฟรีด้วยอันนี้ผมเลยไปใส่คู่กันนะครับนอกนั้นเนี่ยก็ให้ใส่ตามสไตล์การเล่นเช่น หลังจากกระดกเนี่ย จะได้ buff เพิ่ม defense เนี่ยอันนี้ที่ผมใส่นะเวลาเรากระดกน้ำเต้าจะได้ buff เพิ่ม defense หรือว่าเป็นพวกเกี่ยวกับการ buff skill ที่คุณใช้อย่างผมใช้วงแหวนไฟใช่ไหมอันนี้มันก็จะมียาที่เมื่อเรากระดกแล้วแล้วเราใช้วงแหวนไฟนะครับมันก็จะทำให้วงแหวนไฟนั้นอยู่นานขึ้นอะไรเงี้ยลองไป mix and match สไตล์การเล่นของคุณนะครับว่าอันไหนโอเคนะครับ อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนะอืม ต่อไปนะครับ เวลาคุณเล่นไปนะครับ แล้วคุณขาดวัตถุดิบอะไรนะครับเช่นคุณจะอัพน้ำเต้าแล้วก็ไม่มีวัตถุดิบคุณจะไปอัปเกรดให้เลือดยาวขึ้นแต่ว่าไม่มีวัตถุดิบให้ไปดูที่ร้านค้านั้นแล้วก็ไปเลือกเมนู buy บางทีอ่ะมันจะมีขายในในร้านนั้นๆเช่นอันเนี้ย มันมีไอ้ไมคอเนี่ยเห็นไหมไอ้ไมคอเอาไว้อัปเกรดให้เลือดยาวบางทีมันมีขายบางทีร้านที่มันเป็นร้านอัปเกรดแบบ น้ำเต้าอ่ะมันก็จะมีวัตถุดิบอัปเกรดน้ำเต้าขายอย่าลืมไปเช็ค buy แล้วก็อย่าลืมไปเช็ค sell ด้วยบางทีคุณได้ item ที่ เอามาขายและได้เงินเยอะแยะก็ มาที่เมนู sell แล้วก็ขายเอาทุนแล้วก็ไปอัปเกรดอะไรก็ว่าไปไปใช้เงินนะครับเออเทคนิคต่อไปนะครับการใช้ของวิเศษ และพลังภูตปีศาจข้างล่างเนี่ย ข้างล่างเนี่ยนะที่มันเป็นอยู่ข้างล่างเนี่ยกด แอล อาร์ มั่งกดใช้ อาร์ สอง อะไรที่มันเป็นเมนูข้างล่างอะนะที่ skill หัวโหม่งเอยอะไรเอยมันจะไม่ใช่นับ cooldown ที่เวลามันไม่เหมือน skill แปลงร่างนะไอ้ตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้นับ cooldown ด้วยเวลาแต่ก็ให้ใช้ตอนเริ่มการต่อสู้หรือแรกๆตอนเปิดการต่อสู้ด้วยเช่นกัน ทำไมเพราะว่าอันเนี้ยไอ้สอง skill ข้างล่างเนี่ย ไอ้สอง skill ทางขวาล่างเนี่ยมันไม่ได้นับที่ cooldown แต่ว่ามันนับที่การโจมตีของเรายิ่งเราโจมตีศัตรูเกรี้ยวกราดหรือบ่อยแค่ไหนมากแค่ไหนเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มเกจตรงเนี้ยไอ้เกจท่าไม้ตายทางขวาล่างเนี่ยและทำให้มันใช้ได้อีกครั้งนะครับหมายความว่าถ้าเราไม่ไม่รีบใช้ตั้งแต่แรกแล้วเราสู้ไปสู้บอสไปตีบอสไปอ่ะมันก็เสียโอกาสนึกออกไหมดังนั้นให้รีบใช้ทั้ง skill แปลงร่างแล้วก็รีบใช้ไอ้ skill ทางขวาล่างให้หมดไปเลย นะเพื่อเมื่อเราตีบอสอะไรบอสเนี่ยมันก็จะได้ค่อยเพิ่มเพิ่มเกจเพิ่มเกจจนใช้ได้อีกรอบในการต่อสู้นั้นๆบ่อยๆนะครับเออ เทคนิคต่อไปนะครับตายแล้วไม่มีบทลงโทษคุณไม่ต้องกลัวตายคุณลุยคุณลองผิดลองถูกคุณลองนู่นลองนี่ไปประกอบกับการ re-skill นู่นนี่นั่นไม่ต้องกลัวนะครับลุยเลยนะไม่มีบทลงโทษใดๆยกเว้นสิ่งเดียวนะครับคุณวิ่งไกลนิดหนึ่ง <laughs> บอสบางตัวคุณต้องวิ่งไกลนิดหนึ่งเออจากจุดที่คุณเกิดนะครับนอกนั้นไม่มีบทลงโทษใดๆนะครับ เกมนี้ มีการอัพ status เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะที่มันใช้ item สีม่วงๆไมคอเนี่ยซึ่ง item แบบนี้มันใช้บอสเออมันได้จากบอสตามเนื้อเรื่องบ้าง quest ย่อยบ้าง และที่สำคัญคือมีขายด้วยใน เอ็น พี ซี นั่นแหละดังนั้นเช็คเมนูที่ซื้อบ่อยๆนะครับแล้วก็ไปอัปเกรดบ่อยๆแล้วก็เลือกให้ดีนะเพราะว่าพอการรีปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมาอัพใหม่เสียเสียค่าวิวใหม่นะครับเลือกดีๆนะครับ เลือกดีๆ ต่อไปนะครับเกมนี้ การอัปเกรดเนี่ยมีประโยชน์หมด นะครับมีประโยชน์หมดแต่ว่าก็ไม่ได้อัพไปเรื่อยนะคุณ มันมันมันใช้ค่าวิวในการอัปเกรดไงเวลาคุณจะอัปเกรดอะไรอ่ะมันมีประโยชน์หมดแต่ว่ามันอยู่ที่สไตล์การเล่นเช่นน้ำเต้าคุณก็เลือกน้ำเต้าที่คุณชอบอ่าชุดเกราะคุณจะตีบวกคุณก็เลือกชุดเกราะที่คุณชอบไอ้วิญญาณแปลงร่างวิญญาณท่าไม้ตายคุณก็เลือกอัปเกรดที่คุณชอบ ไม่งั้นมันจะเปลืองไม่ใช่อะไรมันจะเปลืองนะครับซึ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับบอสบางตัวบางอย่างอาจจะเหมาะกับบอสอีกตัวหนึ่งก็ไปลองดูลองผิดลองถูกดูนะครับผม น้ำเต้าผมคุยไปแล้วเนาะเออ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าคุณเล่นจบเกมไปแล้วคุณจะพลาดอะไรและกลับมาเก็บได้ไหมมันสามารถ คือเมื่อคุณจบเกมแล้วเนี่ยคุณจะถูก โหลดเกมแล้วก็ย้อนมาก่อนที่จะจบเกมได้แล้วคุณไปเก็บรายละเอียดได้ไปเก็บ quest ย่อยได้ทุก quest ไปเก็บรายละเอียดได้ทุก quest แต่มันน่าเสียดายตรงที่ถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ยแล้วคุณกลับมาย้อนเนี่ยมันจะรู้สึกว่า แล้วแล้วฉันจะทำไปเพื่ออะไรนึกออกไหมอย่างเช่นถ้าผมไป ทำ quest ย่อยแล้วผมได้เกราะใหม่แต่ผมจบเกมไปแล้วอ่ะผมจะเอาเกราะใหม่มาเพื่อ หรือว่าผมปลดล็อกระบบตีบวกเกราะเนี่ย ผมจะปลดล็อกเพื่อเพราะผมจบเกมไปแล้วดังนั้นนี่คือย้อนไปครับว่าต่อให้คุณเล่นจบเกมแล้วคุณกลับมาเก็บได้แต่มันไม่มีประโยชน์เท่าถ้าคุณทำตั้งแต่คุณถึง chapter นั้นๆหรือต้นเกมหรือช่วงที่คุณเล่นนั้นๆ moment นั้นๆมันจะมีประโยชน์ต่อการเล่นระยะยาวมากกว่าแถมได้อรรถรสกว่าด้วย นึกออกไหมเออไอสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมรู้ตอนจบเกมแล้วผมเพิ่งมาทำผมก็ไม่รู้ว่าทำไปทำไมวะนอกจากอรรถรสที่เราได้เจอสิ่งใหม่ๆเท่านั้นเองนะครับ เอออันเนี้ยอย่าพลาดเหมือนผมนะครับอย่าพลาดเหมือนผมอาจจะยอมโดน spoil ในการไปหาวิธีนู่นนี่นั่นนิดนึงแต่ว่ามันก็จะได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะแล้วก็เกมอ่ะมันจะมี New Game Plus นะ ใครจะมองว่าไม่เป็นไรเรามาเก็บเพื่อไปใช้ใน New Game Plus อันนี้ก็สุดแล้วแต่แต่ว่าผมไม่ได้เป็นสายชอบเล่น New Game Plus อะไรอ่ะคือชอบเล่นเกมแค่รอบเดียว ดังนั้นก็เลย ค่อนข้างจะเสีย เสียความรู้สึกนิดนึง ที่ไม่ได้ใช้ฟังก์ชันบางอย่างของเกมนะครับ เอาล่ะประมาณนี้แหละคือผมอาจจะครอบคลุมไม่หมดนะแต่เท่าที่นึกออกก็ประมาณเนี้ยเออหวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับคนที่เล่นอยู่หรือกำลังจะเล่นหรือใดๆก็ตามนะครับแล้วก็ ถ้ามีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์และอยากจะให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็ขอให้บอกได้เดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยว่า ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ